มาดูดวงชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนมิถุนายน67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องงาน เดือนนี้ รู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากใจเหลือเกินนะคะ ติดขัดเหลือเกิน เหมือนกับไม่อยากจะ ทำงานนี้แล้วอะไรเงี้ย เรื่องงานเดือนนี้นะ อารมณ์จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกอยากออกอะค่ะ แต่ว่ายังไงก็ห้ามออกนะคะ ยังไงก็ขอให้อดทนทำต่อไปนะคะ บางทีมันเป็นแค่ช่วงเดือนนี้หรือว่าช่วงปีนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะคะ ก็ให้ อดทนทำไปนะคะ ท่านที่มองหางานใหม่อยู่ก็ อาจารย์ดูแล้วยังไม่มีนะ ยังไม่มีงานที่จะติดต่อกลับมานะคะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเดือนนี้ รายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มีเรื่องของ การดูแลครอบครัวนะคะ เรื่องบุตรธิดา เรื่องคนในครอบครัว เรื่องญาตินะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะก็ ให้ ระมัดระวังนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาด ติดลบหรือว่ามีปัญหาอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า ท่านสามารถจัดการไปได้นะคะ เดือนนี้ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ เหมือนกับค่อนข้างห่างๆกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่ค่อยได้พบกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะเป็นรักในทางไกลใช้การโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลหรือว่า Skype หรือว่าอย่างอื่นที่จะคุยกันนะคะ ก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่เดือนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของระยะทางห่างไกลอะค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ เรียกว่าเดือนนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แต่จะมีเรื่องที่จะให้ระวังก็คือเรื่องข้อเข่า เรื่องข้อเท้าอะค่ะ เรื่องการลุก แล้วก็การลุก นั่งเนี้ยค่ะ จะมีปัญหาเรื่อง ระบบเลือดที่หมุนเวียนนะคะ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวอยู่ อย่างเช่นโรคความดันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ให้ระวังนะคะ ลุกนั่งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องวูบอะไรได้นะคะ ต่อมาเรื่องเสริมดวงนะคะ การแก้ดวงเสริมดวง แนะนำให้ทำอย่างไรบ้างนะคะ อ๋ออยากให้ บูชาพระนะคะ ก็คือว่าเราสวดมนต์ไหว้พระ ขอพรพระที่บ้านนะคะ สวดมนต์ไหว้พระบูชา แล้วก็ นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ แค่นี้ เองเดือนนี้แก้ดวงเสริมดวงทำเองที่บ้านได้นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง